สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเคยไหมคะที่คิดว่าการเข้าห้องน้ำก่อนนอนจะช่วยให้หลับสบายแต่พออายุเกิน หกสิบ นี่แหละค่ะที่กลายเป็นตัวการขโมยการนอนหลับของคุณทำให้ต้องตื่นกลางดึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบหงุดหงิดสุดๆ คุณหมอประเสริฐขอบอกว่ามันอันตรายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะเหมือนคุณยายสมลีที่เคยตื่นบ่อยจนเกือบแย่ในวิดีโอนี้จากช่องมีความสุขทุกวันคุณหมอประเสริฐจะเผยความลับพร้อมวิธีแก้ไขง่ายๆให้คุณได้หลับเต็มอิ่มตั้งแต่คืนนี้โปรดอยู่จนจบนะครับเพราะเคล็ดลับสุดท้ายอาจช่วยชีวิตคุณได้เลยค่ะก่อนอื่นถ้าสิ่งที่คุณหมอพูดโดนใจโปรดพิมพ์ใช่เลยในคอมเมนต์นะคะเอาล่ะค่ะเรามาเริ่มกันเลยบทที่หนึ่งม่านกั้นของเหลวสามชั่วโมงสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้คุณหมอประเสริฐจะพาทุกท่านมาดูเสาหลักแรกในการนอนหลับสบายนั่นคือม่านกั้นของเหลวสามชั่วโมงหลายท่านคงเคยได้ยินว่าก่อนนอนไม่ควรดื่มน้ำเยอะใช่ไหมคะบางคนถึงกับงดดื่มทั้งช่วงเย็นเลยแต่คุณหมอประเสริฐบอกเลยว่าความเชื่อนี้มันง่ายเกินไปและอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำโดยไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำแล้วบางท่านยังไปเข้าห้องน้ำเผื่อไว้ก่อนนอนซึ่งกลับยิ่งแย่กว่าเดิมอีกค่ะในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงอายุมานานคุณหมอประเสริฐอยากบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การงดน้ำไปเลยแต่เป็นการกำหนดเวลาที่เหมาะสมต่างหากลองคิดดูนะคะเวลาเราดื่มน้ำมันไม่ได้แค่อยู่ในท้องอย่างเดียวแต่มันซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ปริมาณเลือดเพิ่มขึ้นแล้วไตของเราที่คุณหมอประเสริฐเปรียบเหมือนเครื่องกรองน้ำชั้นดีก็จะกรองน้ำส่วนเกินออกมาเป็นปัสสาวะค่ะแต่พออายุเยอะขึ้นไตทำงานช้าลงเหมือนเครื่องจักรเก่าที่ใช้เวลานานกว่าเดิมการกรองน้ำแต่ละแก้วที่เคยใช้เวลา เก้าสิบ นาทีอาจกลายเป็นสามชั่วโมงหรือมากกว่านั้นกว่าจะทำให้กระเพาะปัสสาวะเต็มสำหรับผู้สูงอายุไตช้าลงตามธรรมชาติถ้าดื่มน้ำใกล้เวลานอนไตต้องทำงานหนักตอนกลางคืนแทนที่จะพักผลคือกระเพาะเต็มตอนดึกต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆสุดท้ายนอนไม่หลับกลางวันก็ง่วงงัวเงียหงุดหงิดเหมือนคุณยายสมศิริตอนแรกเลยค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คุณหมอประเสริฐคาดเดานะคะงานวิจัยจากสมาคมโรคทางเดินปัสสาวะยืนยันชัดว่าการจำกัดน้ำช่วงเย็นได้ผลดีสำหรับคนปัสสาวะบ่อยกลางคืนเหมือนคุณลุงมาที่เคยมาหาคุณหมอประเสริฐต้องตื่น สามถึงสี่ ครั้งทุกคืนคุณหมอแนะนำให้ลองม่านกั้นของเหลวคุณลุงบอกว่าหมอเอ้ยไม่น่าเชื่อแค่ปรับเวลาดื่มน้ำชีวิตเปลี่ยนเลยจากตื่นบ่อยตอนนี้แค่ครั้งเดียวหรือบางคืนไม่ตื่นเลยง่ายมากค่ะขีดเส้นใต้ดื่มน้ำที่สามชั่วโมงก่อนนอนถ้านอน ยี่สิบสองนาฬิกาก็ดื่มแก้วสุดท้ายเสร็จภายใน สิบเก้านาฬิกาหลังจากนั้นงดเลยยกเว้นจิบยาจริงๆแค่นิดเดียวนี่คือม่านกั้นที่จะช่วยให้ไตทำงานเต็มที่และขับออกหมดก่อนนอนเริ่มคืนนี้เลยนะคะแต่ทั้งวันยังดื่มน้ำให้พอดีไม่ใช่งดทั้งหมดแค่ปรับเวลาถ้าเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจในคอมเมนต์บอกคุณหมอประเสริฐหน่อยค่ะบทที่สองเทคนิคปัสสาวะสองครั้งเอาล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้มาถึงบทที่สองเทคนิคปัสสาวะสองครั้งคุณหมอประเสริฐรู้ว่าหลายคนเคยสงสัย เข้าห้องน้ำไปแล้วทำไมยังต้องตื่นอีก โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีต่อมลูกหมากโตหรือคุณผู้หญิงที่คลอดลูกหลายคนรู้สึกว่าเข้าห้องน้ำแล้ว แต่เหมือนไม่สุดการเผื่อไว้แค่ครั้งเดียวไม่พอแล้วค่ะ คุณหมอประเสริฐอธิบายง่ายๆว่ากระเพาะปัสสาวะเหมือนถุงกล้ามเนื้อเวลาปัสสาวะกล้ามเนื้อบีบตัวหูรูดคลายเพื่อให้น้ำไหลออกหมด แต่พออายุมากหรือมีต่อมลูกหมากโตการประสานงานไม่ดีเท่าเดิมบางครั้งเหลือปัสสาวะค้างนิดหน่อยนิดนี่แหละที่ส่งสัญญาณสมองว่าเต็มแล้ว ทำให้ตื่นกลางดึกอีกสุดท้ายนอนไม่สนิทตื่นมาไม่สดชื่นเหมือนนอนไม่กี่ชั่วโมง คุณหมอประเสริฐไม่ได้พูดเองนะคะแพทย์ทางเดินปัสสาวะหลายท่านแนะนำเทคนิคนี้งานวิจัยจากวารสารสากลต้านระบบทางเดินปัสสาวะปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าปัสสาวะสองครั้งลดปัสสาวะค้างได้มากช่วยนอนต่อเนื่องขึ้นเหมือนคุณป้าสายหยุดที่ตื่นบ่อยคุณหมอประเสริฐแนะนำแค่ไม่กี่คืนคุณป้าบอกคุณหมอค่าสันจริงยายไม่ต้องตื่นบ่อยแล้วสบายตัวเยอะเลย วิธีง่ายๆสามสิบ นาทีก่อนนอนเข้าห้องน้ำปกตินั่งสบายผ่อนคลายปล่อยให้ไหลพอเสร็จอย่ารีบลุกยืนยืดแขนขา สามสิบถึงหกสิบ วินาทีแล้วนั่งลงปัสสาวะอีกครั้งคุณจะแปลกใจว่านิดหน่อยนี่แหละตัวการทำทุกคืนกระเพาะโล่งไม่ตื่นกลางดึกเทคนิคนี้ตอนแรกอาจยุ่งยากแต่คุ้มค่าถ้าว้าวพิมพ์ว้าวในคอมเมนต์บอกคุณหมอประเสริฐค่ะบทที่สามทานอาหารเย็นยามตะวันตกดินเอาหลักค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านมาบทที่สามทานอาหารเย็นยามตะวันตกดินคุณพ่อคุณแม่พี่น้องคงคิดกินอะไรก็ได้ขออร่อยแต่คุณหมอประเสริฐบอกว่าเวลาและชนิดอาหารเย็นมีผลมากต่อปัสสาวะกลางคืนโดยไม่รู้ตัวอาหารดีต่อสุขภาพหรืออร่อยหลายอย่างกระตุ้นปัสสาวะโดยเฉพาะกินดึกอาหารรสเค็มจัดหวานจัดเผ็ดหรือผลไม้ขับปัสสาวะอย่างแตงโมมะเขือเทศแตงกวาทำให้กระเพาะระคายเคืองอยากเข้าห้องน้ำบ่อยกินมื้อหนักหรือหลัง ยี่สิบ นาฬิการะบบย่อยและไตทำงานหนักตอนที่ร่างกายควรพักพออายุมากย่อยช้ากินดึกเป็นภาระรบกวนนาฬิกาไตผลิตปัสสาวะผิดเวลาต้องตื่นกลางดึกนอนไม่พอกลางวันเพลียวารสารระบบทางเดินปัสสาวะยืนยันกินเย็นหนักเกิดดึกสัมพันธ์ตรงกับปัสสาวะบ่อยกลางคืนเหมือนคุณปู่ทองดีชอบข้าวต้มดึกกับเพื่อนตื่นทุกคืนคุณหมอประเสริฐแนะปรับเวลาและอาหารเบาคุณปู่บอกนี่แหละเคล็ดลับอายุยืน ทางออกทานมื้อสุดท้ายเสร็จสี่ชั่วโมงก่อนนอนถ้านอน ยี่สิบสองนาฬิกาเสร็จ สิบแปดนาฬิกาเลือกอาหารอ่อนโยนเนื้อไม่ติดมันไก่กับปลาข้าวกล้องมันเทศผักไม่ขับปัสสาวะแครอทถั่วลันเตาบรอกโคลีรสจัดใช้โรสแมรี่พริกไทยแทนเกลือของว่างดึกเลือกอัลมอนด์กำมือไม่ใช่ผลไม้ชามใหญ่กว่าไอติมวางแผนมื้อเย็นใหม่ตั้งแต่คืนนี้เพื่อหลับสบายต้องปรับนิดแต่คุ้มชอบของว่างดึกอะไรพิมพ์บอกคุณหมอประเสริฐในคอมเมนต์ค่ะบทที่สี่อุณหภูมิห้องนอนและเสื้อผ้าที่เหมาะสมเอาล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านบทที่สี่อุณหภูมิห้องนอนและเสื้อผ้าที่เหมาะสมอาจงงอุณหภูมิเกี่ยวอะไรปัสสาวะแต่คุณหมอประเสริฐบอกเกี่ยวมากนอนเย็นเกินว่าเสื้อผ้าไม่พอทำให้ตื่นกลางดึกโดยไม่รู้ตัวร่างกายสัมผัสเย็นหลอดเลือดปลายมือเท้าตีบดึงเลือดกลับแกนกลางปกป้องอวัยวะไต เข้าใจผิดคิดของเหลวเยอะรีบผลิตปัสสาวะเพิ่มเรียกว่าปัสสาวะบ่อยจากความเย็นผู้สูงอายุวัยต่อเย็นหลอกร่างกายผลิตปัสสาวะทั้งที่ไม่เกินแค่อุณหภูมิลดนิดเดียวปัสสาวะกลางคืนเพิ่มชัดวารสารศีรวิทยาอเมริกันยืนยัน เหมือนคุณยายแสงจันทร์ชอบแอร์เย็นตื่นทุกชั่วโมงปรึกษาคุณหมอประเสริฐปรับแอร์สวมถุงเท้าคุณยายบอกได้ชีวิตใหม่นอนหลับไม่ตื่นบ่อยแนะนำอุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์สวมถุงเท้าขนสัตว์อบอุ่นแม้เหงื่อชุดนอนวเครื่องนอนฝ้ายไผ่วขนสัตว์ระบายอากาศหลีกโพลีเอสเตอร์อบอุ่นสบายไม่ร้อนหนาวลองปรับคืนนี้รู้สึกต่างเลยอุณหภูมิห้องคุณเท่าไหร่ชอบถุงเท้านอนไหมพิมพ์บอกในคอมเมนต์ค่ะบทที่ห้าการจัดท่าทางท่านอน เอาล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านบทที่ห้าการจัดท่าทางท่านอนเสาหลักสำคัญสุดนอนท่าไหนเหมือนกันไม่ใช่แค่ท่าทางบหมอนมีผลมหาศาลต่อกระเพาะปัสสาวะบีบรัด หรือกดทำให้รู้สึกอยากปัสสาวะผิดๆหรือหายใจลำบากนอนหงายแย่สุดน้ำหนักช่องท้องกดกระเพาะส่งสัญญาณเต็มทั้งที่ไม่แถมทำให้กรนบหยุดหายใจขณะหลับแย่หยุดหายใจขาดออกซิเจนหัวใจหนักผลิต เอ็น พี สั่งไตขับโซเดียมน้ำปัสสาวะเพิ่มผู้สูงอายุกล้ามเนื้อหย่อนทางเดินหายใจแคบหัวใจเครียดไตผิดปกติตื่นกลางดึกวารสารวิจัยการนอนหลับยืนยันหยุดหายใจขณะหลับเกี่ยวปัสสาวะบ่อยรักษา ซี พี เอ พี ปรับท่าลดได้มากเหมือนคุณตาชัยวัฒน์กรนดังตื่น สี่ถึงห้า ครั้งคุณหมอประเสริฐแน่นอนตะแคงเจ้าหมอนรองเข่าคุณตาบอกสบายตัวไม่ตื่นบ่อยแป๊บนอนไม่ฟังกรนท่าดีที่สุด นอนตะแคงซ้ายหมอนแข็งระหว่างเขาป้องกันขาเลื่อนกระดูกสันหลังตรงลดกดกระเพาะท่อปัสสาวะหมอนหัวหนาพอดีศีรษะคอตรงจมูกตรงกลางหน้าอกตอนแรกไม่ชินแต่ลองแล้วสบายลองคืนนี้รู้สึกนอนลึกใครลองแล้วสบายหรือมีเคล็ดลับพิมพ์เล่าให้ฟังค่ะบทที่หกกฎเหล็กเมื่อยังต้องเข้าห้องน้ำเอาล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านคุณหมอประเสริฐเข้าใจบางคืนทำดีแล้วยังตื่นไม่ต้องกังวลนี่ห้ากฎเหล็กจัดการสบายใจไม่หงุดหงิดกฎหนึ่งปริมาณน้ำจิบน้อยหลังม่านกั้นสามชั่วโมงถ้าคอแห้งวยาจิบหนึ่งออนสามสิบมลแก้วช็อตพอไตพักแล้วอย่าเติมมากกระตุ้นทำงานหนักกฎสองเวลาเด็ดขาดหยุดทุกของเหลวสามชั่วโมงก่อนนอนไม่มีข้อยกเว้นน้ำน้ำผลไม้ชาปรับนาฬิกาชีวภาพฝึกวินัยสุขภาพกฎสามอุณหภูมิน้ำอุ่นหลีกน้ำเย็นช่วงเย็นกระตุ้นหลอดเลือดหดไตผลิตปัสสาวะเพิ่มน้ำอุ่นวห้องผ่อนคลายหลับดีกฎสี่ห้ามเผื่อก่อนนอนหลังปัสสาวะสองครั้งนอนเลยเชื่อมั่นโล่งลุกบ่อยกระตุ้นสมองตื่นหลับยากกฎห้าผ่อนคลายเต็มที่ปัสสาวะก่อนนอนหายใจลึกช้าๆไม่รีบเบ่งเครียดขวางกล้ามเนื้อผ่อนคลายขับหมดเอาละค่ะจากหกเสาหลักคุณยายสมศรีหลับสบายแล้วความรู้ทรงพลังเมื่อทำสัปดาห์นี้เลือกเปลี่ยนอะไรก่อนพิมพ์บอกคุณหมอประเสริฐกดถูกใจแชร์ให้คนรักกดติดตามมีความสุขทุกวันพบกันใหม่ค่ะ